สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูปลั๊กอินตัวใหม่ของทาง SSL นะครับตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าปลั๊กอิน SSL METER Pro นะครับสามารถใช้งานกับตัว SSL UF1 ได้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีตัว SSL UF1 อยู่แล้วนะครับก็จะคุ้นเคยกับตัวมิเตอร์ซึ่งหน้าตาของตัวปลั๊กอินมิเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของตัว True Peak มาให้นะครับแล้วก็มีค่า RMS มาให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวก VU แล้วก็ RTA มาให้ด้วยครับสำหรับใครที่ใช้อยู่แล้วหรือว่าเคยใช้เนี่ยสิ่งที่มันขาดหายไปเลยก็คือตัวค่าของตัว LUFS นั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวค่า LUFS ตัวนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับในการทำ Mastering เพลงนะครับหรือว่าทำการ mix เสียงนะครับทาง SSL นะครับเขาก็ได้ออกตัวปลั๊กอินตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า SSL METER Pro นะครับตัว SSL METER Pro ตัวนี้สำหรับใครนะครับที่มีตัว SSL UF1 อยู่แล้วนะครับเราจะสามารถซื้อได้ในราคาที่ลดลงมาเกือบ 80% เลยนะครับก็อยู่ที่ราคา 37.49 เหรียญนะครับหรือว่าราคาไทยณเวลานี้นะครับก็จะอยู่แถวๆประมาณ 1,200 บาทนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้มีตัว UF1 อยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องซื้อในราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ราคา 199.99 เหรียญนะครับหรือว่าราคามันจะโดดมาอยู่ที่แถวๆ 6,500 บาทนะครับสำหรับผมนะครับถ้าเราซื้อตัว UF1 เนี้ยก็จะได้ในราคาที่คุ้มกว่านะครับได้ตัวมิเตอร์ตัวนี้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็สามารถซื้อตัวนี้ได้ถูกลงแถมเราสามารถ control พวก fader ต่างๆจากตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอที่แถมมาให้นะครับซึ่งเราสามารถดูค่าต่างๆจากหน้าจอตัวนี้ได้นะครับซึ่งผมว่าเป็น controller นะครับที่มีราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับปลั๊กอินที่เขาแถมมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตาปลั๊กอินตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในหน้าจอของตัวโปรแกรมทำเพลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำการใส่ตัวปลั๊กอินมิเตอร์เข้ามานะครับซึ่งหน้าตานะครับก็จะค่อนข้างคล้ายกับตัว SSL Plugin Meter ตัวปกตินะครับโอเคถ้าผมทำการเล่นเสียงเพลงเข้ามานะครับสังเกตว่าหน้าจอข้างล่างตัวนี้เราจะเห็นเลยว่ามันเหมือนตัว SSL meter ตัวปกติมากๆนะครับก็คือจะมีพวกหลอดแล้วก็มี VU มาให้นะครับแล้วก็มีพวก RTA เอาไว้ดูค่าความถี่ต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตัวค่าของตัว LUFS นั่นเองนะครับซึ่งตัวค่า LUFS ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เราสามารถมองความดังของเพลงนะครับโดยรวมนะครับจากหน้าจอใหญ่ตัวนี้ได้เลยนะครับเราสามารถมองเห็นแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับว่าณเวลานี้เพลงมีความดังโดดไปเท่าไหร่นะครับและในส่วนของด้านข้างนะครับเราจะเห็นว่าจะมีในส่วนของค่า integrate ของตัว LUFS มาให้นะครับมีค่า short term มาให้นะครับแล้วก็จะมี True Peak Max มาให้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเห็นเป็นตัว Short Term Max นะครับเป็นค่า LUFS ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีค่าต่างๆอีกมากมายนะครับที่เราสามารถ config หรือว่าปรับแต่งเองได้นะครับสังเกตว่ามีช่องว่างตรงนี้ผมอาจจะใส่เป็น momentary LUFS อะไรประมาณนี้ได้นะครับเราสามารถ config ตามที่เราต้องการจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ไม่รู้หรือว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับว่าต้องปรับค่า target เท่าไหร่ต้องทำอะไรยังไงสำหรับไปลงในสตรีมมิ่งต่างๆนะครับเขาก็มี preset มาให้นะครับ preset นะครับเรามากดตรงนี้ได้เลยครับว่า default preset ตรงนี้กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับเราจะเห็นว่ามี preset เยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับอย่างเช่นเราจะทำลง YouTube อย่างเงี้ยเรากด YouTube Online Streaming ตัวค่า target นะครับก็จะปรับเป็น -14 LUFS นะครับหลังจากนั้นเราก็แค่ทำ mastering นะครับให้ความดังอยู่ใน target ที่เขาเซตมาให้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้เพลงที่ผมเล่นอยู่นะครับมี indicate หรือว่าความดังเพลงโดยรวมเนี้ยอยู่ที่ -20 นะครับมันขาดอีก 6 dB นะครับให้เราทำการบวกตัวความดังเพิ่มไปอีกประมาณ 6 dB นะครับถึงจะถึง target ที่เขาต้องการนะครับก็คือ -14 LUFS นั่นเองหรือว่าเราจะเห็นจากตรงนี้ได้เลยอันนี้ยังเหลือช่องว่างอีกระดับหนึ่งเลยครับที่เราสามารถดันความดังไปได้นะครับโอเคครับทั้งหมดนะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัว SSL Plugin Meter Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว SSL UF1 กันต่อเลยนะครับซึ่งวิธีการใช้งานร่วมกับตัว SSL UF1 เนี่ยให้เราทำการใส่ Plugin Meter นะครับไปที่ช่องสล็อต Mastering ของเรานะครับซึ่งตัว Studio One เนี่ยผมจะใส่ไปที่ตรง Post นะครับตรงนี้เลยหลังจากนั้นนะครับมาที่หน้า UF1 นะครับเราจะกดคำว่าโหมดตรงนี้นะครับ2ครั้ง 1 2สังเกตว่าเราจะเห็นตัว Plugin Meter นะครับโผล่ขึ้นมาในหน้าจอของเรานะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอเช็ค phase หรือว่าดูค่า True Peak RMS ต่างๆนะครับดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนหน้าจอไปอีกหน้าหนึ่งนะครับให้เราทำการกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับสังเกตว่าตัวนี้นะครับก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้า VU meter นะครับหรือว่าเราจะปรับเป็น ppm meter จากปุ่มนี้ได้เลยนะครับหมุนไป1ครั้งนะครับต่อมานะครับกดลงปุ่มสีแดงนะครับเราจะเข้ามาในส่วนของหน้า RTA นะครับเราสามารถดูความถี่ได้นะครับหรือว่าเราสามารถselect frequency ได้เลยนะครับว่าค่าประมาณ 2K 3K เนี้ยมีความดังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราสามารถเลือกดูความถี่แต่ละจุดได้เลยนะครับซึ่งค่าที่แสดงนะก็จะเป็นค่า dBFS นะครับต่อมานะครับเรากดลงอีกหนึ่งครั้งนะครับเราจะเข้ามาอยู่ในหน้าจอของตัว LUFS นะครับซึ่งเราสังเกตเลยว่าตัวมิเตอร์ตัวนี้ก็จะโชว์ว่าความดังของเพลงของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ -20 นะครับสังเกตได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ real time นะครับหรือว่าสำหรับใครที่ต้องการปรับ preset ให้เป็นสมมุติว่าอยากจะทำลง Apple Music เนี่ยให้เรากดปุ่มสีม่วงตรงนี้ได้เลยเปลี่ยน preset นะครับแล้วเรามาเลือกตรงนี้เป็น Apple Music Online Streaming แล้วกดลง1ครั้ง สังเกตว่าตอนนี้ค่า target ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็น -16 LUFS นะครับซึ่งเราก็สามารถทำการ mastering ได้เลยนะครับอย่างเช่นเราอาจจะปิดตัวหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการปรับ ค่าต่างๆ จากตรงนี้ได้นะครับ สังเกตว่าพอเพิ่มความดังปุ๊บตัวมิเตอร์ก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอ UF1 เลยครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับในการทำ Mastering โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดหน้าจอตัวมิเตอร์ขึ้นมาบนจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราสามารถใช้ปลั๊กอินตัวอื่นไปได้เลย แล้วก็ดูที่หน้าจอของ UF1 ได้นะครับ ในส่วนของตัว SSL Meter Pro ตัวนี้ยังรองรับระบบ Dolby Atmos ได้ถึง 7.1.4 Channel นะครับ ซึ่งสังเกตว่าพอผมใส่ปลั๊กอินมาที่โปรเจกต์ของที่เป็น Dolby Atmos เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้า UF1 นะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งเรายังสามารถดูค่าต่างๆ ได้เหมือนเดิมเลยอย่างเช่น VU meter นะครับ หรือว่าจะเป็น RTA แล้วก็ LUFS นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือตัวหน้าจอของ Level Meter นะครับ สังเกตว่าจะมี Channel เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น 7.1.4 นั่นเองนะครับ จะมีทั้ง L R Center Low Frequency Effect นะครับ หรือว่า LFE นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลำโพงอื่นๆ ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับ ว่ามีเสียงส่งไปที่ Channel ไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็สามารถนะครับที่จะทำการดูค่า LUFS จากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสำหรับใครนะครับที่ไม่รู้ว่าต้องทำความดังในระบบ Dolby Atmos เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถกด preset ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่นี่เลย Apple Music Dolby Atmos นะครับ กดลงไป สังเกตว่า Target นะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นที่ -18 LKFS นะครับ ซึ่งค่าที่เขากำหนดมาก็จะเปลี่ยนเป็น LKFS นะครับ จะไม่ใช่ LUFS แล้วนะครับ เราก็สามารถทำความดังได้ตามที่เราต้องการ หรือว่าตาม Target ที่เขาเซตเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูผ่านตัว SSL UF1 ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ผม play ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าเราจะเห็นตัว UF1 นะครับ แสดงผลออกมาที่หน้าจอของตัวเครื่องได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นรีวิวการใช้งานนะครับ ตัวปลั๊กอินของ SSL METER Pro นะครับ คู่กับตัว SSL UF1 นะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่มีตัว SSL UF1 อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปซื้อตัว SSL METER Pro ครับในราคาที่ถูกลงนะครับ ประมาณ 1,200 บาทนะครับ เพื่อมาใช้งานกับตัว SSL UF1 ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ